เอาไอ้คลิปต่อไปไอ้คลิปตะกี้เนี่ยมันพูดเลยนาทีเป็น11นาทีกว่าก็เลย <laughs> ต้องรีบกดออก ก็ที่จะไปพูดซ้ำเดิมตั้งแต่10นาทีกว่าๆก็มาบางทีก็ซ้ำเดิมไม่ค่อยได้แล้ว นะ เห็นไหมเอามาบอกว่า ผมเคยถามคนที่ไปถวายพระว่าฉันได้หรือก็ตอบว่าพระบอกว่าฉันได้ แต่สอนพระเณรมาเหนื่อยตอนนี้เย็นต้องฉันเพื่อจะได้มีแรงในวันต่อไป ความรู้สึกของญาติโยมนี่ก็คงจะเป็นห่วงอยากให้มีพระสงฆ์ตามวัดเนี่ยไว้เป็น มันเป็นคล้ายๆเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาจะได้มีที่พึ่งในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ท่านจะปฏิบัติดีไม่ดีเรื่องแต่ว่าความศรัทธาในพระรัตนตรัยนี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ว่ามีพระสงฆ์จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือไม่ดีไม่ชอบก็ช่างแต่เป็นตัวแทน ให้เห็นภายนอกเลย เพราะนั้นมันก็เป็นส่วนที่เกี่ยวเนื่องกันมาเหมือนกัน นะเย็นต้องฉันเพื่อจะได้มีแรงในวันต่อไปนะเป็นความเห็นของท่านท่านออกจะปล่อยสติออกนอกบ้างจนไอ้พวก นะ พวกพลังงานต่างๆเนี่ยมันใช้ในการเผาผลาญมาก กระเพาะมันก็ย่อยมันก็หิวกันนะน้ำย่อยออก นะ จิกฉาปรมาโลกาความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง การนี้วิธีการแก้คือฉันโกโก้ใส่น้ำตาลหรือว่าน้ำผลไม้ที่เล็กกับมะตูมลงมาคั้นกรอง หรืออย่างเร็วที่สุดก็เอาไอ้พวกที่ว่าเอาเหมือนกับพวกมะนาวนี่จัดเป็นยาวิชีวิตได้เนี่ยข้าพเจ้าเคยเห็นก็เอามาหั่นเป็นแผ่นบางๆแล้วก็โรยเกลือโรยน้ำตาลพริก จิ้มฉันเลือบางทีมะขามเปียกฉันเป็นยาระบายแต่ว่าไอ้พวกฉันยาพวกนี้ต้องมีเหตุ ว่าถ้ามาท้องมันผูกมันก็ต้องฉันไอ้พวก สิ่งที่เป็นยา แล้วถ้าเราจัดได้เป็นยาแล้วมันหิวมากเนี่ยเราก็ดูแล้วว่า อย่างโกโก้เนี่ยก็พอได้มันก็เป็นเม็ดแล้วก็เอามาป่น คล้ายๆจนกระทั่งเป็นผงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็บอกว่าข้าวแล้วก็เอามาป่นเป็นผงนะไม่เป็นแป้งแล้วก็เอามาต้มมาชงกินเนี่ย ข้าวจัดว่าเป็นธัญพืช ถั่วเหลืองเนี่ยเป็นธัญพืชเพราะฉะนั้นนี่ ถ้าเราฉันเข้าไปมันก็จัดว่าเป็นอาหาร แต่บางที่เขาก็ ถือหย่อนลงมาหน่อยก็คือฉันไอ้กาแฟโอใส่คอฟฟี่เมตหรือใส่นมหรือว่าโอวัลติน ที่มันมีไข่ผสมหรือว่าน้ำเต้าหู้อะไรเงี้ยก็เคยเห็นเหมือนกัน เพราะข้าพเจ้าก็เคยเป็นข้าพเจ้าเป็นมหานิกายเคยอยู่อย่างนั้นแล้วก็ค่อยๆมาพัฒนาแล้วศึกษาเรื่องวินัยนี้ให้มันเคร่งครัดขึ้น นะวันพรรษา6 ถึง 10นี่ไปศึกษาที่วัดพระแท่นเป็นพระธรรมยุต ซึ่ง พระครูถนอม ท่านก็จะพรรษาจะสูงกว่าสมเด็จญาณสังวรว่าท่านเคยอยู่ที่วัดประวรมา สมัยหลวงพ่อโอภาสีเนี่ย พระที่นั่นฉันตอนเย็นแล้วเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าประเพณีก็มาเป็นอย่างนั้นแล้ว ผมเป็นห่วงญาติโยมที่นำไปถวายจะมีโทษด้วยหรือไม่ครับ ถ้าพูดโดยส่วนตัวระหว่างพระกับโยมที่อุปถัมภ์ไปถวายนั่นเขามีบุญมีคุณกัน ได้รับความสรรเสริญเยินยอให้กัน ทำให้เกิดความสุขความสบายใจกัน แต่ในเรื่องของธรรมวินัยแล้วก็มันผิดวินัยปุ๊บมันจะเป็น มีโทษเหนือตนพระก็เป็นอาบัติ คือสิ่งที่ละเมิดแล้วละเมิดในอาบัติในฉันข้าวอาหารในวิริการแล้วมันก็จะมีโทษเหนือตน เพราะเลยที่พระพุทธเจ้าท่าน บัญญัติเอาไว้ ถ้าเป็นพวกรักษาศีลแปดก็เป็นศีลแปดหย่อนๆหน่อย <laughs> นะมันก็ไปเคลือบกระเพาะอาหารเข้าเวลาปฏิบัติธรรมมันก็ปฏิบัติไม่ค่อยได้มันง่วงเหงาหานอนขึ้นมาทันทีมันไปเคลือบ ทำให้ระบบประสาทไม่ไวตัวก็หนัก เพราะนั้นการที่ว่าเราที่พระพุทธเจ้ากำหนดมาอย่างนี้ก็เพื่อให้เจริญให้เป็นพื้นฐานในการเจริญสมาธิวิปัสสนานั่นเอง มันจะได้เบามันจะได้อารมณ์มันจะได้ไปนิพพานแต่ผู้ปฏิบัติเพื่อต้องการให้เป็นแค่รูปแบบขึ้นมาเป็นตัวบุคคลขึ้นมาสร้างวัดเป็นวัดเป็นวัตถุ สร้างวัดเป็นแบบว่าบวชพระสงฆ์ได้กี่รูปเป็นร้อยเป็นพันรูปก็บวชสักแต่ว่าบวช ศึกษานักธรรมตรีโทเอกจริงแต่ไม่ได้นำมาปฏิบัติอันนั้นมันก็เหมือนกับชาวโลกทั่วไป เป็นแค่เครื่องแบบ สมมติสงฆ์ก็เรียกสมมติสงฆ์ นะ ตรงนี้ก็สมมติว่าทำผิดทำพลาดก็จะไปเข้าปริวาสบ้างนะไปแสดงอาบัติบ้าง นะเพื่อให้คณะสงฆ์ถ้าหวังความบริสุทธิ์บริบูรณ์ในหมู่คณะสงฆ์ที่จะเจริญต่อไป แต่ถ้าว่าปฏิบัติเพื่อนิพพานแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆละไอ้สิ่งเหล่านี้เองว่าเห็นเป็นทุกข์เป็นโทษ นะก็เรียกว่า มุนีไม่ละกามย่อมเข้าถึงนรก <laughs> ไม่ละรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์เราเรียกรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเนี่ยไปมุ่งตรงนั้นเนี่ย สร้างวัดสร้างวัตถุอะไร บวชพระแข่งกันอะไรแต่มีอะไรเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาบวชหวังเพื่อหวังปฏิบัติธรรมให้พ้นทุกข์เพื่อเป็นอุปกรณ์สนับสนุนปฏิบัติธรรมให้มันพ้นทุกข์ แต่บวชมาเพื่อว่าบวชตามประเพณีเฉยๆขึ้นมา บางทีในระหว่างบวชก็ทำ เป็นอาบัติอะไรแต่มีอะไรทำบาปเข้าไปอีก อันนี้เป็นเรื่องของตัวบุคคลนะว่าเราก็ชี้แจงว่าอันไหนถูกอันไหนดีอันไหน ถ้ามันผิดทำผิดวินัยแล้วที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเอาไว้แล้วเนี่ยก็เรียกว่ามันก็เป็นพระเป็นอาบัติถ้าเป็นโยมก็ศีลด่างพร้อยหรือศีลขาด อาการไปถวายอาหารพระนี่ไปสนับสนุนให้พระผิดพระวินัยขึ้นมา ได้ความดีจากตัวบุคคลก็จริงความเชื่อสรรเสริญเยินยอความชื่นใจจากตัวบุคคลแต่ว่าได้บาปจากการละเมิด ไม่ส่งเสริมสนับสนุนในพระพุทธศาสนา อันนี้เราก็ไม่ได้ว่ากันนะเพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับสถานที่เหตุการณ์อะไรแต่ไม่อะไรก็เรียกว่าความเหมาะสม แล้วก็ความสัพพยาสถานที่สัพพยาธรรมะสัพพยาครูบาอาจารย์สหธรรมิกสัพพยะอะไรต่อมีอะไรเนี่ย นะมันก็ เรียกว่า การใดควรการใดไม่ควร ควรในสิ่งที่ควร ควรในสิ่งที่ไม่ควรไม่ควรในสิ่งที่ควรอะไร แล้วก็แต่จะบอกกัน เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปเพ่งโทษผู้อื่นก็เลยนะนั่นเมื่อเราเห็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเราไม่มีกำลังจะไป จ้วงไปติเตียนเขาไป กระทบหรือไปแนะนำเขา พอไปแนะนำเขามันก็จะมีทุกข์มีโทษเหนือตนเดี๋ยวเขาจะบอกว่า ถ้าเองอยากจะทำให้เคร่งอย่างนั้นก็มาบวชซะสิหมดเรื่องลองมาเป็นพระดูบ้าง นะ เพราะนั้นเราอยู่ถ้าสมมติเราเป็นฆราวาสอยู่ในเพศที่ต่ำกว่ายังทานข้าว สามเวลายังมีสามีภรรยามีอะไรต่อมีอะไรเนี่ย ถ้าเราเห็นว่าเราไม่มีกำลังจะสั่งสมบาปเข้ามาหาตัวเองเพ่งโทษอาสวะเข้าตัวเองแล้วเราก็น้อมเราดูที่ตนดีกว่าเราปฏิบัติเพื่อความสงบสุขเพื่อรักษาศีลเป็นบุญกุศลเพื่อความสงบสุขในตัว เจริญสมาธิวิปัสสนาเพื่อไปจากทุกข์ด้วยที่ตัวเองดีกว่า อันไหนเราไม่พอใจวัดนี้เราไม่ชอบพระองค์นี้เราไม่ชอบเราก็เบนไปทางวัดอื่นไปพระองค์อื่นที่เราถูกจริตกัน นะที่เราคิดว่าสั่งสอนให้เราได้ความดีได้บุญได้กุศลเราก็ไปหาที่นั่น นะแต่ถ้าเรามีใจที่กว้างขวางขึ้นไปอีกแล้วก็มองผ่าน เราก็ทำหน้าที่พระท่านจะปฏิบัติดีไม่ดีเนี่ยเราก็ดูว่าท่านเป็นพระนุ่งห่มผ้าเหลืองเราจะมีหน้าที่ทรงพระพุทธศาสนา ด้วยการเจริญทานใส่บาตร และการรักษาศีลก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราเจริญทาน ถึงจะได้อานิสงส์น้อยกับพระปฏิบัติไม่ดี แต่มันก็ได้อานิสงส์เหมือนกับว่าผู้ที่มีผ้าเหลืองน้อยห้อยหัวมีห้อยหูมีเมียมีการไถไร่ไถนาเนี่ยในสมัยต่อไป ไปปลายพุทธศาสนาเนี่ยเราก็ยังได้อานิสงส์อยู่ ฉะนั้นไม่ต้องไปแบ่งแยก ไม่ต้องไปเพ่งโทษ พึงตนตนด้วยตนเองพึงพิจารณาตนด้วยตนเอง ตนและเป็นที่พึ่งแห่งตน